ข้อความต่างมิติ DaoJurai ก็จะมาส่งข้อความเกี่ยวกับ จิตวิญญาณภารกิจแล้วก็วัตถุประสงค์เนี่ยที่เรากำลังที่จะเลื่อนไปสู่มิติที่5ในตอนนี้ว่ามีอะไรบ้าง ก็มาดูอารยธรรมของมนุษย์กันว่าก็คือวันนี้ กองกำลัง The Galactic Federation of Light เนี่ยก็จะมา ส่งข้อความเนี่ยเพื่อให้เราพวกเราได้มีการเตรียมตัวแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะไปสู่มิติ5ไฟดี ก็วันนี้เราก็จะมานำงานวิจัยนะที่แบบได้ทำเกี่ยวกับเราก็คือในฐานะมนุษยชาติเนี่ยมา ฝากทุกคน มาดูห้องปฏิบัติการของวิวัฒนาการเนี่ยก็คือว่าคือโลกเนี่ยก็สามารถที่จะมองว่าเป็นโรงเรียนดาวเคราะห์หรือห้องปฏิบัติการนะที่จิตวิญญาณเขาสร้างขึ้นมาก็คือเพื่อที่จะเรียนรู้บทเรียนที่สำคัญเกี่ยวกับการที่จะมีคุณภาพมีความรักแล้วก็มีสติคือสมาพันธ์เนี่ยกาแล็กติกเนี่ยเขาก็เห็นโลกเนี่ยเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญอย่างมากเลยคือในแบบภูมิทัศน์ของจักรวาล แล้วทางด้านจิตวิญญาณมนุษย์เนี่ยเขาก็สามารถที่จะดูแลแล้วก็จัดประเภทนะก็คือโดยสมาคมกาแล็กติกคือในแง่ของวิวัฒนาการสติแล้วก็มีศักยภาพในการที่จะเลื่อนมิติขึ้นไป คือในขณะที่มีการจัดหมวดหมู่นี้ก็คือมันเป็นสัญลักษณ์ของจิตวิญญาณ แล้วก็เป็นวิธีที่มนุษย์สามารถที่จะเข้าใจได้ มาดูระดับของสตินะก็คือว่าสติมิติที่3เนี่ยหรือ3 dimension เนี่ยก็คือมนุษย์นะจำนวนมากก็ดำเนินงานเนี่ยในมิติที่3เป็นหลัก ก็มุ่งเน้นนะไปที่โลกทางกายภาพก่อนแล้วก็มีความต้องการทางด้านสิ่งของวัสดุมันก็เป็นเหมือนลักษณะเป็นอัตตาแล้วก็มีการแตกแยกของเรื่องการที่จะ มีคนมาควบคุมเราอะ แล้วการเปลี่ยนผ่านสู่มิติที่4อะ4 dimension เนี่ยก็คือบางคนก็กำลังที่จะเปลี่ยนผ่านสู่มิติที่4ซึ่งพวกเขาก็เริ่มตื่นรู้อะสู่จิตวิญญาณ แล้วก็มีการเชื่อมโยงของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดอะแล้วก็มีความสำคัญ ที่จะมีความรักแล้วก็มีความเห็นอกเห็นใจกันมากขึ้น สติมิติที่5เนี่ย 5 dimension นะมันก็สูงขึ้นไปอีกคือมนุษย์ที่ได้บรรลุหรือกำลังบรรลุนะสติมิติที่5เนี่ยก็มีการดำเนินงานจากรัฐแห่งความเป็นหนึ่งเดียวกันมีความรักที่ไม่มีเงื่อนไข แล้วก็มีการรับรู้ในหลายมิติเราคือพวกเขาก็มีการแบบเชื่อมโยงลึกซึ้งกับจักรวาล แล้วก็ถูกมองว่าคือเตรียมพร้อมมาที่จะมีส่วนร่วมอย่างเต็มที่เลยมากขึ้นเนี่ยในแบบชุมชนกาแล็กติก แล้วภารกิจทางจิตวิญญาณนะแล้วก็วัตถุประสงค์ทางจิตวิญญาณนะเป็นอย่างไร ก็มี light worker ก็คือเป็นผู้ที่เขามีภารกิจแล้วเขาก็มีการที่จะช่วยเพิ่มจิตสำนึกของดาวเคราะห์แล้วก็บุคคลเหล่านี้เขาก็มักมีส่วนร่วมคือในการปฏิบัติการทางจิตวิญญาณแล้วก็มีการรักษาพลังงานแล้วก็เผยแพร่คำสอนทางจิตวิญญาณ คือจิตวิญญาณในการเรียนรู้นะมนุษย์จำนวนมากก็คือถูกมองว่าเป็นจิตวิญญาณในการเรียนรู้ แล้วก็การปลุกเสกบนโลกก็เพื่อแบบจะสัมผัสกับประสบการณ์ให้มีการเติบโตมีการเรียนรู้บทเรียนที่สำคัญ ก็คือในด้านความรักการให้อภัยแล้วก็มีการเชื่อมโยงกัน Advanced Soul หรือว่า Star Seed เนี่ยเขาก็เป็นวิญญาณของมนุษย์บางคนด้วยที่สามารถที่แบบจัดเป็น Star Seed คือเป็นจิตวิญญาณของต้นกำเนิดของกาแล็กติกที่เขามาปลุกเสกบนโลกมาเกิดบนโลกเพื่อที่จะช่วยให้การขึ้นสู่มิติที่สูงขึ้นเพื่อนำพลังงานแล้วก็จิตสำนึกใหม่ๆแล้วพลังงานการสั่นสะเทือนเนี่ยความถี่สั่นสะเทือนนะมนุษย์ก็ถูกจัดความถี่สั่นสะเทือนของพวกเขาก็คือ ผู้ที่มีแบบพลังงานที่มีความหนาแน่นคือแน่นทึบมากไม่เบา เหมือนแบบ light body เหมือนมิติที่5เนี่ยแล้วเขาก็ยึดติดกับเรื่อง3มิติเนี่ยมากเกินไปคือขณะที่ผู้ที่เขามีความถี่สูงขึ้นเนี่ยเขาก็จะมีการปรับแต่งขณะที่เขาสูงขึ้นและ body เขาก็จะเบาลง แล้ว energy body นะคือสุขภาพของร่างกายที่เขามีพลังแล้วก็มนุษย์ด้วยนะรวมถึงการเปิดใช้งานแล้วก็มีการแบบปรับสมดุลของจักระของพวกเขาทั้งหมดเนี่ย แล้วนอกจากนี้ก็คือสามารถที่จะวัดการจัดอันดับทางจิตวิญญาณของพวกเขาได้ด้วย แล้วทักษะนะสำหรับการบูรณาการนะก็จะมีการติดต่อของกาแล็กติก มีการเตรียมพร้อมสำหรับการติดต่อแล้วผู้ที่แสดงให้เห็นถึงวุฒิภาวะทางจิตวิญญาณแล้วก็อารมณ์เนี่ยแล้วก็ผู้ที่เปิดรับความรักสากลแล้วก็ความเป็นหนึ่งเดียวกันก็จะเห็นว่าเขาพร้อมแล้วสำหรับการสัมผัสโดยตรงกับสิ่งมีชีวิตในกาแล็กติกมากขึ้น แล้วการเปิดกว้างทางจิตวิญญาณนะมนุษย์ที่เขาเปิดใจและหัวใจก็จะมองว่าเป็นความสามารถเนี่ยในการบูรณาการคำสอนของกาแล็กติกแล้วก็มีส่วนร่วมในจิตสำนึกของจักรวาลที่กว้างขึ้น ส่วนความยืดหยุ่นและการเอาชนะความท้าทาย การที่เอาชนะกรรมเนี่ยก็คือความสามารถของมนุษย์เนี่ยในการทำงานกับบทเรียนของกรรมของพวกเขาที่เขาเคยทำอะไรมา เรียนรู้แล้วก็พัฒนาให้เป็นแบบมาตรการสำคัญเลยของการที่แบบจะจัดอันดับทางจิตวิญญาณของพวกเขา แล้วก็เรื่องการปรับตัวก็คือความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับพลังงานที่แบบมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาแล้วก็มีความเต็มใจที่จะเอาชนะความกลัวแล้วก็ข้อจำกัดก็ถือแบบเป็นตัวชี้วัดความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณได้ ส่วนการบูรณาการกับ Cosmic Oneness เนี่ยก็คือว่า ให้เราเป็นหนึ่งเดียวกันทั้งหมดเลยแล้วก็มนุษย์นะที่เขาแบบบรรลุการรับรู้อ่ะคือพวกเขาก็เป็นส่วนหนึ่งอ่ะของ หนึ่งเดียวในจักรวาลนะที่ใหญ่กว่าที่จะถูกมองว่าเป็นความก้าวหน้าทางจิตวิญญาณ คือเราเป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าจักรวาล แล้วบุคคลเหล่านี้ก็เข้าใจว่าการแยกจากกันนะมันเป็นภาพลวงตาแล้วก็ให้เราอาศัยความสามัคคีกับกฎหมายสากล Law of Universe แล้วการจำแนกประเภทนะทางจิตวิญญาณเหล่านี้คือแบบไม่ใช่การตัดสินนะแต่มันเป็นภาพสะท้อนนะที่มนุษย์เขาอยู่บนเส้นทางของการเติบโตแล้วก็จะขึ้นสู่มิติที่สูงเนี่ย ส่วน สมาพันธ์กาแล็กติกเขาก็จะมีมุมมองว่าคือ เขาก็จะ มองในลักษณะที่ด้วยความเห็นอกเห็นใจแล้วก็มีการสนับสนุน แล้วก็ช่วยให้มนุษย์นะเข้าถึงศักยภาพสูงสุดของพวกเขาได้ มาดูที่ The Ascension Master ก็คือว่าปรมาจารย์ก็จะมาติดต่อนะกับมนุษย์เนี่ยในเรื่องการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์เนี่ยแล้วก็สหพันธรัฐกาแล็กติกเนี่ยเขาก็แบบอยู่บนพื้นฐานเนี่ยของอวกาศของโลกก็คือปัจจุบันก็มีส่วนร่วมมาในชุดของโครงการนะที่เกี่ยวข้องกับการแบบขึ้นสู่ที่สูงของมวลมนุษยชาติแล้วก็วิวัฒนาการนะในจิตสำนึกของเชื้อชาติของคุณ แล้วก็มี สหพันธ์กาแล็กติกก็ต้องการที่จะสื่อสารแล้วก็สนับสนุนอย่างต่อเนื่องเลยสำหรับกระบวนการที่แบบกำลังดำเนินอยู่เนี่ย คือมันเป็นช่วงเวลาที่แบบตื่นเต้นมากเลยแล้วเราทุกคนก็มีความสุขนะที่แบบมาจะมาต้อนรับคุณนะสู่โลกใหม่และเราก็รู้ว่าคุณก็เป็นคนที่แบบนำความสงบแล้วก็ความรักมาให้เราทุกคน มาดูโลกใหม่นะมันจะเป็นสถานที่ที่มนุษย์นะก็เหมือนจะถูกปลุกขึ้นนะจากการนอนหลับ อันเป็นนิรันดร์เนี่ยของพวกเขา ซึ่งพวกเขาก็จะจดจำตัวตนที่แท้จริงของพวกเขาได้แล้วเขาก็จะทิ้งความวุ่นวายและความมืดมิดเนี่ยไว้เบื้องหลัง แล้วก็มาแทนที่ด้วยแสงสว่างความรักแล้วก็ความรู้ซึ่งมนุษยชาติด้วยกันก็คือจะเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้งหนึ่งอ่ะ คือเป็นสิ่งที่มันเนี่ยจะต้องมีคือเหมือนกับทุกพันปีที่ผ่านมาใน คือในเหมือนเก่าลักษณะว่าเหมือนในสวนของอีเดนเนี่ย คือมันเป็นสถานที่แห่งความสงบสุขอ่ะมีความสนุกสนานแล้วก็มีความอุดมสมบูรณ์สำหรับทุกคนเลยคือเป็นแบบที่ซึ่งที่สิ่งมีชีวิตนะจากระบบดวงดาวและกาแล็กซี่แล้วก็จักรวาลเขาก็จะมีมิติที่แบบจะทำงานร่วมกันนะเพื่อสร้างพื้นที่แห่งความรักแล้วก็มีความสามัคคีหนึ่งเดียวกัน แล้วการขึ้นสู่ที่สูงนะของคุณมันก็เหมือนใกล้เข้ามาทุกๆวันเลยแล้วก็มีแสงสว่างที่กำลังจะเตรียมคุณนะสำหรับการ ที่จะเลื่อนระดับในขณะนี้แล้วก็มีระดับนะของแต่ละบุคคล แล้วก็การเปลี่ยนความถี่มันก็เหมือนจะช่วยกระตุ้นการขึ้นสู่ระดับจิตวิญญาณ จักระที่5ของคุณมันก็จะสามารถที่แบบจะเชื่อมต่อกับจักระที่6ของคุณได้ด้วยยังมีประสิทธิภาพมากขึ้น คือมันก็จะทำให้การสื่อสารกับอาณาจักรที่สูงขึ้นน่ะมันก็ง่ายขึ้นด้วย ส่วนการตื่นนะของคุณน่ะมันก็จะทำให้เกิดปฏิกิริยาลูกโซ่นะทั่วกาแล็กซี่เลย คือคุณก็จะได้รับโอกาสของเหมือนเป็นของขวัญจากจักรวาลน่ะที่จะทำให้โลกนี้กลายเป็นสวนสวรรค์อีกครั้ง แล้วอารยธรรมมากมายทั่วกาแล็กซี่เนี่ยเขาก็กำลังจับตาดูการเปลี่ยนแปลงของพวกคุณเนี่ยสำหรับพวกเขามันก็คือเป็นปาฏิหาริย์เนี่ยแต่คุณรู้อะไรไหมว่าคือนี่มันไม่ใช่ปาฏิหาริย์เลยนี่มันคือแบบเป็นผลนะของการทำงานหนักอะแล้วก็มีความเพียรอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับคุณน่ะที่ทำบนโลกคือคุณก็ได้สร้างส่วนแบ่งของคุณเองแล้วก็ในระบบของกาแล็กซี่เนี้ยคุณก็ได้พยายามที่จะแบบเปลี่ยนแปลงโลกของคุณน่ะเป็นเวลานานแล้วคือหลายคนเขาไม่ได้ใส่ใจกับความพยายามของคุณอย่างจริงจังแต่ตัวคุณเองอ่ะคุณทำได้ตัวคุณเอง หลายอารยธรรมอ่ะก็คือทั่วกาแล็กซี่อ่ะก็คือเหมือนจะเป็นบรรพบุรุษของคุณคือเราก็มาจากหลายเผ่าพันธุ์หลายดาวอ่ะที่เราจากมาเกิดที่มนุษย์โลกเนี้ย มันก็เป็นช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์อ่ะสำหรับคุณทุกคนเลยแล้วก็บรรพบุรุษของคุณนะ ก็ได้กลับบ้านอ่ะมานานแล้วแล้วก็มีการเดินทางข้ามเวลามาเป็นเวลานาน แล้วคุณก็อยู่ในวงจรสุดท้ายของโลกใบนี้แล้วคุณก็ยอดเยี่ยมเลยยอดเยี่ยมมาก บรรพบุรุษเหล่านี้เขาก็มาจากดาวเคราะห์อื่นๆแล้วเขาก็นำแบบ DNA ความทรงจำ ประวัติศาสตร์ของ คุณทุกคนมันก็จะเป็นเหมือนกับว่าเวลาเนี่ยผ่านไปไม่ได้แล้วคุณก็จะจำพี่น้องที่สูญเสียไป แล้วก็รวมเป็นหนึ่งเป็นเผ่าพันธุ์มนุษย์เนี่ยแล้วก็มีการรวมตัวกันที่งดงามมันจะเกิดขึ้นเร็วๆเนี้ย แล้วสิ่งมีชีวิตแห่งแสงเหล่านี้ก็อยู่ใกล้คุณในขณะนี้แล้วฉันก็ควรที่จะอยู่ใน Star Morphia เนี่ยมันฉันก็เป็นส่วนหนึ่งของโลกโดยทั้งหมด คือไม่ใช่ดวงดาวที่สวยงามทั้งหมดอะที่คุณเห็นในท้องฟ้านะยามค่ำคืนแต่มันแบบเป็นจริงเลยที่คุณคิดว่าเห็นแบบมียานหลายลำเหมือนเป็นเรือประภาคารที่แบบครอบครัวของคุณนะส่งมาเพื่อแบบจะแนะนำการเดินทางของคุณนะบนโลก แล้วคุณก็จะเห็นพวกเขาด้วยคุณก็สามารถเห็นพวกเขาได้ด้วยตาของคุณเองแล้วสิ่งมีชีวิตที่ยอดเยี่ยมเหล่านี้มันเป็นของแสง แล้วพวกเขานะต้องการที่จะติดต่อกับคุณคือพวกเขาก็เป็นเหมือนเป็นเจ้านาย ที่จะแบบนำคุณน่ะขึ้นสู่โลกใหม่คือพวกเขาก็ต้องการที่จะติดต่อกับคุณ การขึ้นสู่มิติที่5ก็คือไม่ใช่แบบเหมือนเป็นแค่โชคชะตานะแต่มันเป็นแบบเป็นสิทธิของคุณน่ะ คุณก็เกิดบนโลกเพราะว่าคุณก็มีพันธุกรรมที่เหมาะสมสำหรับการเปลี่ยนแปลงนั้น แล้วมันก็เป็นรหัสของพระเจ้าใน DNA ของคุณ มีคลื่นที่กำลังมาคือคุณก็ต้องถือแสงของคุณในขณะนี้เพราะว่ามันก็จำเป็นในช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ แล้วในช่วงสุดท้ายของการยกระดับก็คือด้วยการแบบไหลเวียนของพลังงานใหม่อ่ะ แล้วก็มันจะไปไกลได้มากกว่านี้แล้วมันก็คือเคยทำมาก่อนแล้วในอาณาจักรนี้ คือเป็นการเดินทางอ่ะที่แบบยาวนานแล้วก็ถึงเวลาที่จะปล่อยให้แสงภายในของคุณอ่ะส่องสว่าง แล้วตลอดทางเนี่ยหลายคนก็รู้สึกถึงความที่แบบเสร็จสิ้นแล้วที่ใกล้เข้ามาแล้วตอนนี้เวลามันก็ใกล้ใกล้เข้ามาทุกที วัตถุประสงค์ของเราก็คือแบบช่วยให้ทุกคนนะเขาค้นหาแสงภายในของคุณก็เพื่อให้คุณก็สามารถที่จะชื่นชมยินดีร่วมกันในการค้นพบที่ยิ่งใหญ่แล้วก็ชีวิตบนโลกใหม่นี้ มาดูขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยของการเปลี่ยนแปลงเนี้ยก็คือว่ากองกำลังมืดเขาก็พยายามทุกวิถีทางเพื่อป้องกันนะไม่ให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น แม้ว่าพวกเขารู้ว่าคือมันหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วตั้งแต่วันแรกของแผนการของพวกเขา ตอนนี้แผนการของพวกมืดนะเขาล้มเหลวแล้วพวกมืดเขาก็ต้องการทางออกแล้วก็กำลังที่แบบจะพยายามอย่างดีที่สุดนะเพื่ออยู่ในอำนาจแล้วก็ลากจิตวิญญาณให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แล้วก็เหมือนแบบโกรธมานานแสนนานมันก็ใกล้ถึง จุดที่จะ เสร็จสิ้นแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณควรนั่งพักผ่อน คุณก็อยู่ระหว่างการต่อสู้ครั้งนี้ด้วยคุณมีทางเลือกที่จะทำ คุณก็จะแบบสอดคล้องกับพลังแห่งแสงหรือว่ายอมแพ้ต่อความกลัว คือหลายคนนะยึดมั่นในความเชื่อแบบเก่าๆนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมพวกเขาถึงต้องทนทุกข์ทรมานจากความวิตกกังวลแล้วก็มีความซึมเศร้า พวกเขาไม่ตระหนักว่าพวกเขาถูกควบคุมชีวิตอยู่ แล้วก็ความคิดของพวกเขาก็เหมือนสร้างความจริงก็คือเขาควบคุมทั้งจิตใจ แล้วก็ทั้งความคิดของคุณในตอนนี้โลก 3D แล้วความคิดของเราก็คือเราสร้างความเป็นจริงขึ้นมาคือถ้าใครคิดอะไรมากพอก็เข้ามาในกายภาพคุณก็สามารถที่จะใช้จินตนาการของคุณเพื่อเปลี่ยนชีวิตของคุณจากชีวิตที่ต้องดิ้นรนมีความกลัว คือความกลัวมันเป็นอุปสรรคในความสำเร็จแล้วก็ความสุข สิ่งที่คุณเชื่อมันจะกลายเป็นความจริงนะของคุณคือมันง่ายแค่นั้นเองนี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมการมองโลกในแง่บวกแล้วก็สงบถึงแม้ว่าทุกอย่างรอบตัวจะดูวุ่นวายดูเหมือนบ้าไปเลย ก็ตามเนี่ยก็คือมันเป็นช่วงเวลาที่แบบ เราจะต้องอยู่ร่วมกันน่ะมนุษย์ทุกคนด้วยความสามัคคีซึ่งกันและกัน แล้วก็กับทุกชีวิตบนโลกที่สวยงามเนี่ยของเราแล้วร่างกายของเราก็จะกลายเป็นแบบเป็นร่างแห่งแสงสว่าง light body แล้วเราก็สามารถที่จะเดินทางไปได้ทุกที่เลยในจักรวาลด้วยความคิดเดียวเอง คุณอยู่ท่ามกลางการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเนี่ยมันยิ่งใหญ่มาก คือคุณอยู่ที่นี่ก็เพื่อที่จะแบบจะช่วยสร้างความตระหนักรู้บนโลกแล้วก็เพื่อเตรียมพร้อมมาสำหรับการขึ้นสู่มิติที่5แล้วทุกวันนะคุณนะก็ต้องแบบเผชิญกับทางเลือกที่จะนำคุณไปในถนนทางใดหรืออีกทางหนึ่งเนี่ย แต่มันมีอะไรเกิดขึ้นมากกว่าสิ่งที่แบบสามารถมองเห็นได้ด้วยดวงตาหรือร่างกายของเรา สหพันธ์กาแล็กติกเขาก็มีตัวแทนนะจำนวนมากบนโลกที่ทำงานร่วมกับปรมาจารย์ที่ขึ้นสู่การนำทางมนุษยชาติเนี่ยในช่วงเวลาที่สำคัญแบบนี้ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะต้องจดจำคือคุณก็ไม่ได้อยู่คนเดียวคือจักรวาลก็เต็มไปด้วยความรักและมี ความเห็นอกเห็นใจสำหรับทุกชีวิตด้วยคุณก็แค่ต้องแบบเอื้อมมือแล้วก็ยอมรับมัน แล้วคุณก็ต้องจำไว้ว่าคุณก็เป็นสิ่งที่แบบไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะที่ตัดสินใจที่จะใช้ในรูปแบบทางกายภาพเพื่อทดลองกับดาวเคราะห์ดวงนี้แล้วก็เป็นระดับที่มีความหนาแน่นมากในปัจจุบัน คุณก็เลือกที่จะแบบอยู่ที่เนี่ยในช่วงเวลาเหล่านี้เพราะว่าคุณก็รู้ว่าคุณก็จะสามารถที่จะแบบเปลี่ยนแปลงในครั้งยิ่งใหญ่นี้ได้คือทั้งสติแล้วก็ช่วยเหลือมนุษยชาติเนี่ยในกระบวนการตื่นรู้ของเขาเอง ฉันก็เห็นมนุษย์นะจำนวนมากอะก็คือเขาก็ยังดำรงหรือดำเนินงานจากความคิดที่เขามาจากความกลัวแต่ฉันก็เห็นแสงสว่างมากมายด้วยจากทั่วทุกมุมโลกเลย คือเมื่อผู้คนนะเขาเริ่มเปิดใจแล้วก็ ใจของพวกเขาอ่ะให้เข้าสู่ความเป็นไปได้ของการเปลี่ยนแปลง แล้วหลายคนเขาก็เหมือนเบื่อกับการใช้ชีวิตที่แบบอยู่ด้วยความกลัวความเกลียด แล้วก็ไม่ไว้วางใจแล้วเมื่อถึงเวลาที่จะต้องกลับมาสู่ความรักเนี่ย สันติภาพแล้วก็ความสามัคคีเนี่ยจิตวิญญาณของพวกเขาก็ปรารถนาอย่างมากเลยสำหรับการเปลี่ยนแปลงนี้ แต่ตัวร่างของพวกเขาก็อาจกลัว มันก็จะทำตามใจที่เขาต้องการหรือปล่อยให้ความกลัวความสงสัยหลอกลวงเนี่ยเข้ามาครอบงำคือคุณก็เป็นมากกว่าที่คุณสามารถที่จะจินตนาการได้คุณก็เป็นพระเจ้าแห่งแสงสว่าง ที่บริสุทธิ์แล้วก็เลือกที่จะปลุกเสกบนโลกเนี่ยเพื่อช่วยในการเปลี่ยนแปลง คือฉันก็จะอยู่ที่เนี่ยเพื่อทำให้สิ่งต่างๆง่ายขึ้นนะสำหรับคุณ แล้วภารกิจของพวกฉันก็คือการช่วยเหลือคุณน่ะ ในขั้นตอนสุดท้ายของการเปลี่ยนแปลงนี้ แล้วก็ไม่มีจุดประสงค์ที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านี้แล้วเพราะว่านี่มันเป็นสิ่งที่แบบจิตวิญญาณของคุณน่ะได้ทำงานเพื่อความท้าทายเพื่อความยากลำบากทั้งหมดนะที่คุณประสบในแต่ละวัน มันก็เป็นส่วนหนึ่งของแผนจิตวิญญาณของคุณด้วย มันเป็นประสบการณ์ที่แบบจะทำให้คุณเติบโตแล้วคุณก็จะขยายตัวเป็นพระเจ้า พวกเขาก็จะทำให้คุณพัฒนาเป็นบางสิ่งที่ใหญ่กว่าตัวคุณเอง แล้วก็บางสิ่งบางอย่างที่แบบเกินกว่าที่คุณจินตนาการไว้ด้วย การเปลี่ยนแปลงมันไม่ใช่สิ่งที่ห่างไกลหรือมันเป็นนามธรรมอ่ะคือมันเกิดขึ้นในขณะนี้ ในทุกๆของช่วงเวลาเลยแล้วมันก็เกิดขึ้นภายในตัวเราแต่ละคนด้วย หลายคนก็อาจคิดว่าพวกเขาไม่รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงใดๆในตัวของพวกเขา แต่ฉันรับรองว่าพวกเขามีแล้ว คือคนบางคนเช่นคุณก็สามารถเห็นการเปลี่ยนแปลงนี้ในตัวคุณเองและคนอื่นๆ เพราะว่าคุณอนุญาตให้ตัวเองตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้ในขณะที่คนอื่นเขาตาบอดเพราะพวกเขากลัวว่าจะเกิดอะไรขึ้นคือหากพวกเขาลืมตา แล้วก็ ให้หัวใจไปยังธรรมชาติที่แท้จริงของพวกเขาเนี่ยเพราะธรรมชาติที่แท้จริงของพวกเขา แต่ก็ไม่มีอะไรต้องกลัว คือไม่ต้องห่วงนะไม่ต้องกลัวหรือกังวลใดๆเราทุกคนก็ได้รับการปกป้องจากอันตรายจากพระเจ้าแล้วก็สิ่งมีชีวิตที่รักอื่นๆอีกมากมายเลยในรูปแบบของจิตวิญญาณ แต่เราก็ต้องเชื่อว่ามันจะมีชีวิตอยู่ แล้วคุณอยู่ที่นี่เพื่อยกระดับจิตของคุณใหม่ ระดับที่คุณจะเข้าใจศักยภาพแล้วก็พลัง ที่แท้จริงของคุณในที่สุดคุณก็เข้าใจมันได้ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะครอบครัวแห่งแสงสว่าง จากสหพันธ์กาแล็กติก ก็ขอให้ทุกท่านนะคะมีความมั่นใจว่าเราจะเดินทางไปมิติที่5ในขณะนี้และก็ในเวลาอันใกล้นี้นะคะพร้อมกันทุกคนขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขนะคะอยู่กับตัวเองอยู่กับตัวตนภายใน เพื่อโลกใหม่ที่สวยงามของเรา วันนี้ลาไปก่อนค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามมาตื่นรู้ไปด้วยกันสวัสดีค่ะ